อยากได้60,000ครับตัวนี้ เอาอยากได้หลายก็พอเนาะ งัวแดงกับแมนครับงัวแดงของผมนั่นล่ะเจ้าของเดียวกับงัวแดงไปสกลบ้านนั่น
ยอยอ
ยอทะแรงแหลน ยี่น้ำกรดงัวไปลามเด่น ย่ามมือแรกก็เอาอัน
ตกรถตกรถเนี่ย
ขึ้นขี้ว่าผมจับ
โอ้จับให้
มาผมจับ
พอจับให้กันเลย
ไอ้เสียงมาถือกล้องเห็น
ขี่เลยบ่มีปัญหา
ซอยผู้ซอย ไปกับปอน
ผมไม่ยัง
รูปหลังมาเลยเด้อ
เลย ครับ
โอ้ย น้ำหนักไว้
มา
มานัดตัวมาเล่นทั้งไฟกันพี่น้อง อ้าวผู้ใดอยากได้ก็ซื้อเอาเด้อตัวนี้ไถนาก็ได้ขี่ก็ได้
ไถนาก็ได้ขี่ก็ได้
อ้าว
มาหรอ
ราคาบ่ถือราคาบ่แพง
ราคาบ่แพงราคาถูกมันขี่เป็น ไถนาก็ได้
เอาไถนาได้จ้า
ขี่ไปเลี้ยงงัวนี่ครับ
ใครอยากเอาไปอ่ะ
ไล่งัวกับคอกหมู่บ้านกับแม่นเพิ่น
อนุรักษ์ไว้เผือกน้ำกันกะโทรมาได้เบอร์ยังครับ
082ครับ
082
58
1158
1450
1450จ้า
ครับโทรหาผมด่วนผมจะเป็นผู้ขายละกล้วยตัวนี้ พอขายหน่อยคน
ที่แม่นี่มันเรียกเขา
ลุงไปใส่
อันน้ำหนักมันกับไฟพอๆกันได้ไหม
เอาหลังมันสิตกรถบ่ล่ะ
ว่าดอกมันยิ่งขี่บักรอน
ใช่มันจะคิด บักหลาพี่น้องวันอยากขี่ว่ามาเสือเอาเราเอาไปขี่เด้อ
ใช่ครับผู้ขาย ว่าไว้กับพวกนี้นี่กินหยาแท้เขาบ่กิน
ไม่ได้เปิด
อย่างเนี้ยเปิดไว้สิ
ที่ซื้อเอาดอก
ขี่ไหมที่ไทยให้ไป
ขี่บ่
<laughs>